มิสเตอร์ควายมีพิษและหัวหน้าไล่สกัง ถอยหลัง วัวนั่งเป็นชื่อที่ผมรู้จักดีโยกิพูด พลางก็จับมือกับอินเดียนเหล่านั้นโอ้ ผมไม่ใช่วัวนั่งในประวัติศาสตร์อะไรนั่นหรอกนะ มิสเตอร์วัวนั่งพูด ทวดของ หัวหน้าไล่สกังถอยหลังน่ะ เคยขายเกาะแมนฮัตตันทั้งเกาะโดยแลกกับสร้อยลูกปัก ลูกปัดเปลือกหอยไม่กี่เส้นหมาแดงอธิบายน่าสนใจมากโยกิพูดนั่นเป็นสร้อยลูกปัดที่ราคาออกจะแพงอยู่มากสำหรับตระกูลของเรา หัวหน้า ไล่สกังถอยหลังยิ้มเศร้าๆหัวหน้าไล่สกังถอยหลัง มีสร้อยลูกปัด ที่ว่านี้ติดตัวมาด้วยคุณอยากจะดูไหมหมาแดงถาม อยากดูสิครับ มันมี มันก็ไม่ได้แตกต่างจากสร้อยลูกปัดอื่นๆหรอกสกังถอยหลังอธิบายอย่างไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเขาล้วงเอาสร้อยลูกปัดเส้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าและยื่นมาให้ กับโยกิจอห์นสัน โยกิมองดูอย่างอยากรู้อยากเห็นไอ้สร้อยลูกปัดเส้นนี้ นั้นบทบาทของมันในประวัติศาสตร์ช่างสำคัญแท้ คุณอยากได้สักเม็ดสองเม็ดไว้เป็นที่ระลึกไหมล่ะ ไม่ล่ะครับโยกิตอบด้วยน้ำเสียงคัดค้านจริงๆแล้วมันก็ไม่มีค่าอะไรเลยสกังถอยหลังอธิบาย ดึงลูกปัดออกมาเม็ดหนึ่งจากสาย คุณค่าของมันก็คือคุณค่าทางใจสำหรับตระกูลของสกังถอยหลังนะครับหมาแดงพูดคุณให้เกียรติแก่ผมมากเลยนะครับคุณสกังถอยหลังโยกิพูด มันไม่มีความหมายอะไรสกังถอยหลังพูด คุณเองก็ให้เกียรติผมมากเช่นกัน ขอบคุณมาก เบื้องหลังบาร์ บูธบาร์เทนเดอร์นี้เป็นนิโก ชะโงกตัวมาเบื้องหน้าและจ้องมองสร้อยลูกปัดที่ผ่าน จากมือหนึ่ง ใบหน้าอันดำของเขาสดใสสว่าง อย่างฉับพลัน โดยไม่ได้มีคำอธิบายใดๆเขากรีดเสียงหัวเราะแหลมสูงเสียงหัวเราะอันไม่อาจควบคุมได้ออกมาเสียงหัวเราะสีดำของนิโก หมาแดงมองดูเขา นี่บรูซ เขาพูดนายตลกผิดเวลาเสียแล้วบรูซหยุดหัวเราะและเช็ดน้ำตาด้วยผ้าขนหนูเขากรอกตาอย่าง ขอโทษขอโพยผมอดไม่ได้จริงๆครับคุณหมาแดง เมื่อผมเห็นคุณสกังถอยหลังส่งลูกปัดไปรอบๆเท่านั้นเองผมก็กั้นหัวเราะไม่ได้อีกต่อไป เขาแลกเมืองอย่างนิวยอร์กกับลูกปัดเพื่ออะไรกันเอาลูกปัดของคุณไปให้พ้นทีเถอะบรูซเป็นคนประหลาดหมาแดงอธิบายแต่เขาเป็นบาร์เทนเดอร์ที่เก่งและเป็นคนใจดี คุณพูดถูกแล้วคุณหมาแดงบาร์เทนเดอร์ ชะโงกหน้ามาเบื้องหน้า ใจผมน่ะบริสุทธิ์ยังกับทองคำแต่ถึงอย่างไรก็เป็นคนแปลกหมาแดงพูดเป็นเชิงขอโทษ คณะกรรมการเขาบอกให้ผมหาบาร์เทนเดอร์ใหม่แต่ผมชอบบรูซ เขาก็แปลกดี ผมก็ปกติดีนะครับเจ้านาย บรูซพูด เพียงแต่พอเห็นอะไรตลกผมกั้นหัวเราะไม่ได้เท่านั้นเอง คุณก็รู้ว่าใจจริง แล้วผมไม่ได้คิดอะไร ใช่แล้วบรูซหมาแดงเห็นพ้องด้วยนายเป็นคนซื่อ โยกิจอห์นสันมองไปรอบๆห้อง อินเดียนคนอื่นๆออก จากบาร์ไปแล้วและสกังถอยหลังก็กำลังอวดลูกปัดให้อินเดียนคนอื่นๆในชุดแต่งตัวสำหรับอาหารมื้อค่ำที่เพิ่งเข้ามาในคลับแห่งนี้อยู่ ที่โต๊ะพูลอินเดียนสองคนที่เป็นอินเดียนป่ายังคงเล่นพูลกันอยู่ ทั้งคู่ ถอดเสื้อโค้ทของ ตนออกแล้ว และแสงไฟเหนือโต๊ะพูลก็สาดกระทบแขนปลอมส่วนที่เป็นโลหะของอินเดียนตัวเล็กจนเป็นแสงแวววาว เขากวาดหมดโต๊ะ สิบเอ็ดครั้งรวดติดกัน คนตัวเล็กนั้นอาจ เอาดี ทางการเล่นพูลได้ ถ้าหากเขา ไม่ไปโชคร้ายในสงครามเสียก่อนหมาแดงพูด คุณอยากจะเดินดูคลับนี้ให้ทั่วๆไหมล่ะครับ เขารับเช็คจากบรูซ เซนมันและโยกิก็เดินตามเขาไปยังห้องที่อยู่ติดกัน นี่คือห้องประชุมของผมหมาแดงพูดบนผนังห้องภาพถ่ายมีลายเซ็นของหัวหน้าเบนเดอร์ฟาสซิสปาร์คแมน ดี เอส ลอเรนซ์หัวหน้าเมเยอร์สจวตเอ็ดการ์ด ไวท์ แมรี่ออสติน จิมโทม นายพลคัสเตอร์ มาเบลดอด และภาพเขียนสีน้ำมันเต็มตัวของเฮนรี่ วอตส์เวิร์ ลองเฟสโล พ้นห้องประชุมออกไปก็คือห้องเก็บของของ และมีสระน้ำเล็กๆอยู่แห่งหนึ่ง มันเล็กมากไปหน่อยสำหรับคลับเช่นนี้ หมาแดงพูดแต่มันก็เป็นที่ที่เรามา โดดน้ำเล่นกันได้ ถ้าหากคืนไหนมันเซ็งหนักขึ้นเขายิ้มเราเรียกมันว่า วิกแวม คือกระโจมที่ทำจากหนังสัตว์ มันเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองแหละครับ เป็นคลับที่ดีมากโยกิพูดอย่างกระตือรือร้นถ้าคุณชอบก็เชิญมาเที่ยวบ่อยๆสิครับหมาแดงเสนอ คุณเป็นเผ่าไหนครับ คุณหมายความว่าไงนะ เผ่าของคุณ คุณเป็น แซกหรือฟ็อก หรือว่าจิบเว หรือว่ากรี โอโยกิพูดพ่อแม่ผมมาจากสวีเดนคุณไม่ได้ล้อเล่นนะไม่พ่อแม่ผมมาจากสวีเดนหรือนอร์เวย์นี่แหละโยกิพูดผมคิดว่า คุณเพียงแต่หน้าตาเหมือนคนขาวอยู่เหมือนกันหมาแดงพูด ดีนะที่นี่รู้เรื่องนี้ทันเวลาเป็นอันว่าพอกันได้เสียทีเขาเอา มือข้างหนึ่งวางบนศีรษะและปลิ้นริมฝีปาก นี่แกเขาหันขวับมาหาโยกิ อย่างทันควันและคว้าคอเสื้อของโยกิหมับเข้าให้ โยกิรู้สึกถึงปากกระบอกปืนออโตเมติกทิ่มอยู่ที่ท้องของเขา แกจงเดินผ่านห้องสโมสรไปอย่างเงียบๆเอาโค้ทและหมวกของแก ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกล่าวคำอำลาอย่างสุภาพกับใครก็ตามที่เขาพูดกับแกและอย่าได้มาอีกไปได้แล้วไอ้สวีดิชเสงเคง ได้โยกิพูดเอาปืนลงได้แล้ว ฉันไม่มีปืนฉันไม่กลัวปืนของแกหรอก ทำตามที่ฉันสั่งก็แล้วกันหมาแดงพูด แล้วไอ้กุ้ยสองตัวที่พาแกมาน่ะเดี๋ยวก็จะเจอดี โยกิเดิน เข้าไปที่ห้องที่สว่างห้องนั้น มองดูที่บาร์ ที่ซึ่งบรูซจับตามองดูอยู่ ต้องเอาหมวกและเสื้อโค้ทกล่าวราตรีสวัสดิ์กับสกังถอยหลังผู้ซึ่งถามเขาว่าทำไมถึงรีบกลับนักและประตูทางเดิน ด้านหน้าก็ถูกยกขึ้นลาโดยบรูซ ในขณะที่โยกิลงบันไดนิโกผู้นี้ ก็ระเบิดเสียงหัวเราะ ฉันรู้ เขาหัวเราะ ฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีสวีดิชเสงเคงคนไหนตบตาบรูซได้ โยกิมองออก มองไปทางเบื้องหลังและเห็นใบหน้าสีดำของนิโกที่กำลังหัวเราะนั้นอยู่ในกรอบของแสงสว่างรูปกลมรีซึ่งสาดผ่าน ประตู ออกมา เมื่อลงมายังพื้น ของคอกม้านั่นเองโยกิก็มองไปรอบๆตัวเขายืนอยู่เพียงลำพังหญ้าแห้งของคอกม้าเก่าๆนั้นแข็งและกรอบด้วยความเยือกเย็นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาเขาไปไหนมานี่เขาไปขับของพวกอินเดียนมาหรือ ทั้งหมดนี่มันอะไรกันหรือว่านี่คือจุดจบอย่างนั้นหรือ เบื้องบนคือแสงไฟจางๆที่สาดทะลุหลังคาลงมาจากนั้นแสงนั้นก็ถูกปิดกั้นด้วย ร่างสองร่างมีเพียง มีเสียงของการเคาะ การทุบ และเสียงตุบตับ อีกหนึ่งสำลัก บ้างก็ดังอย่างทื่อๆบ้างก็ดัง เสียดแหลมและร่างสองร่างนั้นก็กระทบกับบันไดและ ไถลลงมาเบื้องล่าง จากเบื้องบนนั้นเสียงหัวเราะ สีมืดคล้ำอันขลังประดุจเวทมนต์ของนิโกก็ล่องลอยมา อินเดียนป่าทั้งสองโงนเงน ขึ้นยืนและเดินกระเพกกระเพกไปยังประตูอินเดียนตัวเล็กกำลังร้องไห้โยกิตามอินเดียนทั้งสองออกไปในราตรีกาลอันเยือกเย็น ค่ำคืนนั้นอากาศหนาวฟ้าโปร่งดวงดาวพร่างพราวระยับ ขับผีห่าอินเดียนตัวใหญ่พูดขับแม่งโหดผีห่าเลยอินเดียนตัวเล็ก กำลังร้องไห้โยกิในท่ามกลางแสงดาวเห็นว่าแขนปลอมข้างหนึ่งของอินเดียน ตัวเล็กก็หายไป ทีนี้ข้าเล่นพูลไม่ได้อีกแล้วอินเดียนสะอื้น เขาสั่นแขนปลอมที่ยังเหลืออยู่ให้กับ หน้าต่างของขับอย่างเร่าๆ ที่ซึ่งจากมัน นั้นเองที่มีแสง ลอดออกมา ขับแม่งโหดผีห่าเลยไม่เป็นไรหรอก ฉันจะฉันจะหาตำแหน่งในโรงงานเครื่องสูบน้ำให้นาย โรงงานเครื่องสูบน้ำนรกแน่อินเดียนตัวใหญ่พูด เราจะไปร่วมกองทัพการกุศลต่างหาก ไม่ต้องร้องไห้โยกิพูดกับอินเดียนตัวเล็กฉันจะซื้อแขนให้นายใหม่ อินเดียนตัวเล็กยังคงร้องไห้ต่อไปเขานั่งลงบนถนนที่เต็มไปด้วยหิมะ ถ้าข้าเล่นพูลไม่ได้ข้าก็ไม่สนหาอะไรทั้งนั้นเขาพูด จากเบื้องบนพวกเขาทั้งสาม จากหน้าต่างของขับนั่นเสียงหัวเราะอันเต็มไปด้วยมนต์ขลังของนิโกก็ยังแว่วออกมา